หวานไปนอนกัน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกวัน <laughs> มื้อนี้พ่อน้อยว่าละต้มไก่ครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าแม่ปางเราว่าเป็นคนต้ม
สิคั่วให้จ้ะ
ไปเซอร์เบสก็มีได้จักโตเราว่าแม่ปางเราโหล้อพ่อน้อย
กินต้มไก่นี่ล่ะเอ้า
<laughs> เซอร์เบสกับลูกชายมีได้จักโต มื้อนี้กินต้มไก่เด้อครับพี่น้องเนี่ย ไก่บ้านครับซื้อมานะครับมีแม่นว่าเลี้ยงไว้เด้อครับนี่ซื้อมาจากตลาดครับ
เอาเลี้ยงเพิ่นก็บ่เฮ็ดเนาะ
<laughs>
ไก่บ่อึด
เดี๋ยวซับตอนนี้ใหญ่ครับผมต้มแซ่บๆ เนี่ย ต้มไก่ต้องซับตอนใหญ่ๆก่อนว่า อ่ะจังท่ามากินนำกันเด้อครับต้มไก่บ้าน
สวัสดีค่ะ
โอ้ใส่เขาวะ
<laughs> เฮ็ดหยังกัน
นี่ใส่เขาครับผม
<laughs> เดี๋ยวอีแม่สิต้มไก่สู่บักหลากินมื้อนี้ แต่ชายก็บ่อยู่
ข้าวฮ้อนๆครับผมมากินนำกันนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงดีไหม
แม่น
นี่ ข่าก่อน
เอาขาอ่อน
นี่ครับผม ใส่ข่าลงไปในหม้อ ข่าก็อยู่หลังบ้านนี่แหละ
เอาบ่อยู่หลังบ้านสิอยู่ไส
เอาปาดลงไปยายปาง ต่อด้วย
ตะไคร้ทุบจักหน่อยก่อนเด้อ ให้กิน
บ่หั่นติตะไคร้
หั่นตั่วเนาะ
อ๋อทุบก่อน
แม่น เด้อ
นี่
ขาดบ่ได้เดะแม่
เอาเอา
เฮ็ดหยังล่ะแม่เฮ็ดหยังล่ะ
มาเบิ่งแหน่เถาะ
เฮ็ดอิหยังตกน้อยายปาง
ฝาเทิงกันนะ
หยังตกกระทะ
โคกแม่อยู่ไสบุล่ะอ้อนี่เด้
โอ้ฝาหม้อตัวเนี่ย
ตำแจ่วใส่จักหน่อยเนาะแม่
ครับผม
แซ่บๆเด้อเถอะ
ว้ายรับรอง บ่ต้องห่วงฝีมือแม่ใหญ่ปาง
บ่ แต่เก่าก็ว่ามันได้การอยู่หรอวะ
นี่ครับผม เผ็ดบ่นี่แม่
ฮะ
เผ็ดบ่นี่
เอาเราก็พอบุบๆนี่เนาะ พอมันมีรสชาติมาลูก
นี่ครับผม
เอาจองก่อนเด้อ
นี่
อันนี้ก็ใส่เด้อ
ปลาร้า เพิ่มความนัวครับผม เป็นสูตรคั่วติแม่
แม่น
อ๋อ
คั่วแล้วก็ต้มเด้สูตรเก่าอีแม่น่ะ
อ๋อ นี่ครับ
สูตรโบราณต้องใส่จักหน่อย
นัวครับสูตรนี้บ่ต้องห่วง แซ่บ
กินมาแล้วซ้ำ
<laughs> กินมาแต่น้อย อิหยังบัดนี้
ผงนัวค่ะ
ใส่ผงนัวลงไปครับ ถ้าอยากเอาไปเฮ็ดตามก็ไปเฮ็ดได้เด้อครับผม อ้าว
เกลือ
ตามด้วยเกลือนิดนึง
หลายเติบ
<laughs> พ่อน้อยนี่ต้องใส่เกลือเด้อเวลาเฮ็ดกับข้าว
แทนน้ำปลาเนาะ
น้ำปลาติบัดนี้
น้ำปลาบ่ได้ใส่หลายเด้อลูก
โอเคครับผม
ใส่บักขามเปียกอีแม่เด้
นี่ ต่อด้วย มะขามเปียก
คั่วพร้อมกันให้มันนัวเข้ากัน
เพิ่มรสชาติเปรี้ยวครับผม
พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ น้ำลายไหลเลยเดะ
อ่าน
<laughs> มันส้มปาก
โอ๊ย
ไปครับผม
เอามาข้างเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็มา ข้างไฟครับผม คั่วก่อนแน่นะแม่
แม่นคั่วให้มันแห้งเหลืองอ้อยฮ้อย
ครับผม จั่งมารอเบิ่งตอนคั่วแล้วครับผม นี่ครับผม คั่วไปเรื่อยๆครับผม กลิ่นก็หอมแล้วตอนนี้ นี่
กำลังสิหอมตุยๆอยู่
พอคั่วเสร็จก็สิเติมน้ำเด้เนาะแม่
แม่น
แต่ว่าต้องคั่วให้มันแดงๆก่อน
คั่วให้มันแดงน้ำแดงอ่องต่องคั่วให้มันแห้ง
เป็นสูต รแม่ปาง มีไผเฮ็ดบ่สูตรนี้
บ่มีอยู่บ้านแม่บ่มีคนเฮ็ดคือแม่
โอ้สูตรเด็ดตัวนี้
เขาเจ้ามีแต่ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาใส่
ปกติสิเห็นแต่น้ำใสๆเนาะ
แม่น
เอาครับผม
อันนี้คือน้ำแดงเดะ
ต้องรอมาเบิ่งครับผม เอาละครับผม นี่ก็บรรยากาศแลงๆ ฝนเป็นตาตกบ่น้อ ให้พ่อได้ไปก้านกบฝนตก นี่ ตอนแลงๆฟ้าครึ้มๆ เอาละครับ
หอมแล้วเดะ
ถึงขั้นตอนการเติมน้ำ ใส่หลายบ่แม่
หลายเติบอยู่เดะลูก เจ้ามักซดเนาะ
<laughs> ซดน้ำก็แซ่บแล้วนี่ หอมครับผม ตอนนี้
จักหน่อยรอให้มันเดือด
นี่
จัดการใส่ใบบักกูดนะ
รอมันเดือดก่อนบ่แม่
แม่น เดือดฟดบุ๊กๆๆแล้วบัดทีนี้เดี๋ยวแม่ปิดฝาก่อน
ปิดฝาไว้ก่อนครับผม นี่ หยังน้อบัดนี้
ได้ เมนูเด็ดครับพี่น้องน้องจอมเอามาส่งวังหัน
น้องงัวพอ
น้องโง่ครับของ พี่เขยผมพ่อใหญ่สมจิตล่ะครับ โง่เพิ่นได้ลูกได้เด้
น้องงัวพี่น้อง บ่แม่นน้องเมียน้องงัว
นี่ครับผม
เพิ่นก็เลยแบ่งโอ้มีมันเป็น10แบ่งผุนบ่นี่เห็นน้องจอมเขาไปส่งในบ้าน <laughs> เดี๋ยวพ่อน้อยเราเอาเนี่ยมาปรุงกันเด้อครับเราหาผักแพรวผักเพลิมาปรุงอันนี้เพิ่นต้มมาฮ้อนๆเนี่ยครับนี่เราปรุงเลยครับ
ละฮ้อนแล้วได้ของเฮา
นี่ครับผม เปิดหม้อแล้วครับ
เป็นไดแม่
เดือดแล้วครับผม
ใส่ใบมะกรูดก่อนเด้อ
เอาใบมะกรูดมาใส่
บักหลาตาเทียมให้แม่เด้อ
โอเคครับผม
น่ากินบ่พี่น้อง ห่วยๆนะแม่แม่
เดี๋ยวสิรอชิมเด้อบัดนี้ เอาชิมเลยติ
เอา
สุกแล้วแม่นบ่
ถูกแล้ว เป่าซะก่อน เฮ็ดจั่งใดอีก แซ่บ
สมอีกจักหน่อย
ฮะ
เพิ่มส้มอีกจักหน่อยได้บ่
ปาด
<laughs> มักส้มๆแต่แซ่บแล้วโดยรวมๆ
เอาแซ่บแล้วเนาะ
ครับผม นี่ครับผม
หั่นหัวหอมก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้หัวหอมแดงครับ
นี่เด้อ
แซ่บๆหอยน้องโง่นี่มันเฮ็ดเราก็แซ่บเลยครับพี่น้อง
ข้างดูลงไป
แต่กับปรุงจักหน่อยหรอว่ายังแซ่บคันมีปรุงก็มีแซ่บได้ นี่ครับมี ผักแพรวผักสะระแหน่ หอมเปรย์นะครับซอยห่างๆนี่ละเอาลงตรงเตียงเสียนี่แหละครับ นี่ มีข้าวโพด แจ่วโคครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้พี่เคยผมนี่เรามีทันเสือแล้วนี่ชูรสเพราะเรามีกินผงชูรสได้ครับพ่อใหญ่สมจิตนะ
อืม
อยู่เถียงนามองเราอยู่นี่มีได้เลยเด้เรามีกิน
โอ้เราบ่กินเลยติพ่อ
แม่นลูกเรามีกินผงชูรสได้ แต่ก็มีแม่นว่ากินมีได้แต่ขั้นไปกินน้ำมูน้ำโพกน้ำพี่น้องเราก็กินอยู่แต่มันมีคักใจเราอะ
แต่เราบ่ซื้อมากิน
แต่เรามีซื้อมากินเลย
เราดีได้ไหมเลย
แต่ว่าพอน้อยก็ซื้อจังน้อยนี่ละครับตามสัดส่วนมันมีหลายครับ พอดีแซ่บๆเลยละขนาดนี้
นี่ครับผม
เดี๋ยวโคลงไปสีเผ็ดๆจังน้อยเนาะครับพี่น้องมันยังแซ่บตึ๊บนี่ โคนิดนึงครับ พอมีกลิ่นหอมครับนี่ แต่ว่าจางเค็มมีท่านได้ซิมนะครับพี่น้อง บางเทื่อพี่เขยเพิ่นเอาละต้มเสือเก๋อมาเนี่ยแล้ว เครื่องหอมลงไปเลยป่ะนี้ขลุ่นเฮาเดียวแล้วกินได้เลยล่ะครับพี่น้อง
ไข่เค็มก็มาเด้อ <laughs>
ไข่เค็ม ได้กินต้มไก่เด้อ ต้มไก่น่องงูครับพี่น้องมันนี่สองอย่าง แต่ว่าลูกเขยกับลูกสาวเพิ่นไปธุระขอนแก่นอยู่เด้อครับพี่น้อง ไปเมื่อเช้านี้ละ จากมื้อสองมื้อเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดกินกับแม่ปางกับลูกชายมื้อนี้น้องจอมก็ไปฟิตอัพไปออกกำลังครับเดี๋ยวนี้เพิ่นต้องการหุ่นดีครับ <laughs> ฟ้ามาส่งน้องโง่แล้วก็ไปแล้วครับ เพิ่นต้องการหุ่นรูปร่างซะก่อนตามภาษาวัยรุ่นแหละครับ
หอมสวยๆ
มาก็ซิมกันเด้อครับบัดนี้ <coughs>
เป็นไงพ่อ
จางหน่อยนึงดู
น้ำปลาติ นี่ครับผม
นิดเดียว
ใส่น้ำปลานิดนึงครับ
พอแล้วครับพี่น้องบัด
ครับผมมากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมมากินต้มไก่กับน้องโง่เด้อครับมีแต่แนวปิตาเสียบ โอ้แต่ว่าแม่ปังเรามีค่อย มักแต่กับลูกชาย <laughs> เอากินลูกกัน
อันนี้สดต้มไก่เด้ออันนี้สดน้องวัว แบ่งช้อนเลย
โอ้มาเด้อตำไว้ใส่เอ้ยมัน แต่แนวเสียบๆเลยลูกเอ้ย
ลาก่อน
เดินน้องปุ๋ยมากินข้าวน้ำเนี้ย
มาเด้อปุ๋ย
คุยบ่ได้กินต้มไก่โบราณ ตำแจ่วนี่ล่ะก่อนแม่
ไก่สามนี่ล่ะ
น่ะอันไหนแจ่วแม่ แซ่บ
แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง
ไก่บ้าน
คือตาข้ามกินแต่ไก่พันธุ์บ่ ไก่โลตัสอะ
ไก่บ้านก็มี
เราหลงซ้อนได้นี่เนาะเพราะว่า แม่ปางเรา มีกินน้องงูนำ คนละซ้อนได้แล้ววะ
เนี่ยรู้จักหน้าที่นำแม่เนาะ
โอ้ต้มไก่นี่มันธรรมดาตัวนี้
ก็แม่นฮ้อนคักบ่เฒ่า เอาบักละ
นี่แต่แนวแซ่บๆ
แม่สิกินตับมัน เขาเป็นผู้สาวกินตับ มาฝากไว้แม่
น้องแบม
เยี่ยมกับน้องกุ้งไปบ้านสวน ไอ้ชายบ่ได้กินนะต้มไก่นำเฮา
พลาดแล้ว
โอ้ยลุงดมมากินข้าวนำนะ
วานเราโทรมาเล่นน้ำ เด้อลุงดมไป มากินข้าวเด้อนี่
เบิ่งก็แซ่บแล้วว่ะ
เสี่ยวโสพลเสี่ยวปานกันมาเด้อที่ระยุทธน้องกิฟ บ่ได้เอิ้นหลายมือละ พี่น้องทุกคนละ
น้อง พ่อใหญ่อนันต์ เขาอยู่ไสก็อุบลบ่
ไอ้อันนั้นบ่
อืม
มาเด้ออันนั้นเลยมากินน่องงัวเด้อนี่ แซ่บสุดยอด เราอยู่เมืองอุบลหมดละ แถวช่องเม็ก
เขาอยู่ช่องเม็กบ่
ว่าสหันละ อยู่ก็คือฝั่งลาวพุ่นละ
กินสนุกแท้น้อมัน
ต้มไก่
ใส่เบ็ดก็บ่ได้จักโตติพี่น้อง
ตอนนี้เนาะสด
เอาจันๆไป
โอ้ กลมันพอเอาแล้วได้นี่
เอาเลยปะ
มันโจรบ่ได้กินนำ
เอาไปไหน
ปิกอัพ รวมเสียงเราสิมาสั่ง ตั๋วแหน่แม่มื้อนี้ คันหมุนได้อีแม่อยากไปหมุนอยู่เดะแม่
รอบแรกเพิ่นว่าได้ 65.0 วันนี้คำๆมาสั่งอยู่ ได้ 65.5 บาทนี่
แทนที่เหงื่อออกสิจ่อย
ไม่ไปกินเพลอมากคน
กินอิหยังก่อนเมื่อวานบักหล่า กินน้ำอิหยังก่อนกับแม่
ก่อน
อืมบักก่อน
หลานต้องการหุ่นดีแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เพิ่นก็เลยไปออกกำลังกาย
ถ้าเป็นบ่าว
โอ้คำใหญ่แล้วบัดนี้
วันเสาร์จั่งพาเลาไป หว่านแห ไปเล่นน้ำฝายน้ำล้น
บืนมาเฮือนนี่แหละ
อืม เลาก็บ่นำก้นผู้น้อยปะล่อยปะล่อย
เราหมัก
มักอยู่เดะแต่เลามีบทเรียนเดะ
แต่เพิ่นว่าพายุแล้วเฮา วันที่13นี่แล้ว
มื้อนี้วันที่หยังแล้ว
ไม่รู้สึก
10บ่ลูก
มาครับ
เอาอดเอา มื้อแลงก็บ่จักมันสิตก เอ้ยล่ะแบบขอนแก่นเด้แม่ อ้ายชายว่า กำลังสิเข้าขอนแก่นฝนตกหั้น
พายุเฮาหาลัดป่าบืนแล้วเฮา ป่าระบืนลงได้บัดนี้แม่นบืนหุ่นได้
อืม
ฮ
เอาตรงไปพ่อใหญ่ลุงเลยเด้อเรา
อดฤดูกาลป่าลงแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้ แต่ว่าฝนมีตกคือซื่อๆครับตอนนี้
เราไปใส่นาโขงเลยปีนี้เอาตรงไป
นาทามก็ บานไว้อยู่บานกะว่า น้ำไม้แห้งก็ ไปเป่งเสือเลยเฮา ต่อรักลงดีๆถึงตรงเสือ
ผูกคือก้นท่อบ่ล่ะแม่ ฮัลโหลแพน ลืมแม่แล้ว
แต่ว่ากระแสข่าวเพิ่นว่าน้ำละท่วมบ่ได้มาบัด
พายุใหญ่ติ
ว่าซะหั่นละ
ท่วมไสตรงกรุงเทพมาท่วมบ้านเฮา
เพิ่นว่าน้ำละท่วม โอ้ตอนบักใหญ่เลยพี่น้องที่เคยผมจัดเธอมีแต่ตอนใหญ่ๆ
อ้าว อืม ก็มันสนุกนะ
มี
ตามสบายเลยพี่น้องคันออม ออมหนองนวล คันแพนอยู่มากินนำเฮาแล้ว สดน้ำป๊อกๆอยู่เลย มีมื้อมาบ่บุบัดนี้
บ่น่าว่างดอก
มาหาเอา
นี่ไปเล่นนำดอก
คือแซ่บแต่น้ำต้มไก่มัน สดบ่เลย มีแห้งคอ
แพนบ่ว่างแพนขึ้นเวร อาเก่าอะ มาหาแฟน <laughs> เป็นผู้หญิงเท่เนาะแม่
เป็นนายแพทย์แล้ว
ใส่สุด เป็นใส่สุดคุณหมอหาหนวดผู้นั้นผู้นี้ เป็นแม่เฒ่าหัวข้า
อ้อขาอ่อนคักพี่น้องหอม
คือเอาทัพพีใหญ่แต่จองโอ้จอน
สดแซ่บ
ก็จูใจละแม่ หึ ลำจองบ่เลย โอ้
แซ่บมากละ
แซ่บจ้ะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผมพ่อน้อย <coughs> ผมพ่อน้อยซอยเดิมครับแม่ปางน้อง เมฆครับมื้อนี้ลูกชายพ่อน้อยแหละครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ค่ะ
ลูกเขยลูกสาวเพิ่นไปธุระขอนแก่นจัก มื้อสองมื้อบ่ว่าซั่นนี้